จีบอท
มาต่อกันเลยครับกับเกมใหม่น่าเล่นปี 2015 ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งตอนที่แล้วเรามาพร้อมกับเกมที่มีกำหนดการเปิดตัวไว้แล้ว แต่ในวันนี้เราจะมาพร้อมกับเกมที่จะเปิดตัวในปี 2015 เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าทีมพัฒนายังไม่ได้ confirm นะครับว่าจะเปิดตัววางขายกันอย่างเป็นทางการในวันไหน จะมีเกมอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เกมแรกที่เราหยิบมาให้เพื่อนดูครับ เป็นเกมภาคต่อของ Tomb Raider ภาคใหม่ที่ reboot มาเมื่อปี 2013 ที่ผ่านมาครับ โดยภาคนี้ทางทีมพัฒนายังไม่ได้ประกาศวันวางขายแต่อย่างใด นอกจากคลิปโปรโมทเกมแล้วก็ชื่อภาคใหม่อย่าง Rise of the Tomb Raider ครับ ซึ่งคลิปนี้เปิดตัวมาเมื่องาน E3 2014 ที่ผ่านมานี่เอง เกมต่อมาครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเกม Exclusive สำหรับเครื่อง Xbox One เท่านั้น ในชื่อเกม Quantum Break ซึ่งเนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องราวในโลกอนาคตครับ ที่มีการทดลองข้ามเวลาจนเกิดปัญหาว่าเวลาทั้งหมดเริ่มพังทลายลง ซึ่งเกมนี้เผยข้อมูลแค่ว่าจะมาในไตรมาสที่ 2 ของปีหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากเล่นเกมแนวแอคชั่นที่อิงเรื่องวิทยาศาสตร์แบบเต็มๆสนุกๆ แล้วก็ต้องเตรียมเครื่อง Xbox One ไว้ก่อนเลยครับ เกมต่อมาครับ Tom Clancy The Division ครับ ที่ทางทีมพัฒนาออกประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าเป็นเกมแนว FPS แน่นอน และจะเป็นเกมแนว RPG อีกด้วย โดยวางขายนั้นนะครับ ยังไม่ประกาศว่าไตรมาสไหนแต่เป็นปี 2015 แน่ๆ ถ้าใครติดตามในเรื่องสุดมันของแฟรนไชส์ Tom Clancy อยู่ก็อย่าพลาดภาคนี้ทีเดียวครับผม จากเนื้อหาหนักๆครับ มาถึงเกมสนุกๆ ภาพสวยๆอย่าง Kingdom Hearts 3 บ้างครับ ซึ่งภาค 3 ของซีรีส์นี้จะเปิดให้เกมเมอร์ได้เล่นกันในปี 2015 นี้ เรื่องของเครื่องเกมที่จะได้เล่นนะครับ คาดว่าจะเป็น PS4 แล้วก็ Xbox One อยู่เหมือนเดิมครับผม โดยเนื้อเรื่องจะสานต่อจากภาค Dream Drop Distance ครับ และก็ยังเป็นภาคที่จะเสริมฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาครับ กับเรื่องราวของดิสนีย์มากขึ้น รวมทั้งเป็นภาคสุดท้ายของเนื้อเรื่องภาค Dark Seeker ด้วยครับ เกมต่อมาครับ Final Fantasy 15 ครับ ที่โชว์พลัง Engine ในเกมสุดอลังการ และเป็นภาคที่เกมเมอร์หลายๆ คนรู้จักครับว่าเป็นอดีตภาคที่รู้จักกันในนามชื่อ Final Fantasy Versus 13 นั่นเองครับผม แต่พอโปรเจกต์นี้ยังไม่ได้เอามาทำเป็นเกมจริงๆ จังๆสักที เลยถูกเอามาทำเป็นภาคที่ 15 ครับ ลงในเครื่อง PS4 และก็ Xbox One ครับ ซึ่งภาพในเกมเรียกว่าสวยงามสุดๆ เพราะ Engine ใหม่ที่นำมาใช้ในเกมนี้ด้วยครับ เรียกว่าใครอุดหนุนภาคนี้ไม่ผิดหวังแน่ๆครับ อีกเกมที่ห้ามลืมเลยครับ อย่าง Uncharted ภาคที่ 4 ที่เกมเมอร์ลือกันว่าจะเป็นภาคสุดท้ายของซีรีส์นี้ก็เป็นไปได้ โดยภาคนี้เนื้อเรื่องจะดราม่ายิ่งกว่าภาคก่อนๆ การันตีความมันนะครับได้ด้วยทีม Naughty Dog ที่สร้างผลงานเทพอย่าง The Last of Us มาให้เพื่อนๆเล่นกันเมื่อก่อนหน้านี้แล้ว และภาค 4 ของ Uncharted ยังมีให้เล่นกันในเครื่อง PS4 อย่างเดียวครับ ด้วยเหตุผลด้านการพัฒนาตัวเกมให้ดึงประสิทธิภาพของเครื่องคอนโซลออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดครับ อีกเกมฟอร์มยักษ์ที่ห้ามลืมครับ Metal Gear Solid ครับ ภาคที่ 5 ที่มาในชื่อของ The Phantom Pain ที่ได้ Hideo Kojima ครับ มาควบคุมการผลิต ได้ Engine สุดเจ๋งอย่าง Fox Engine มาอีกด้วย ซึ่งความมันขนาดไหนนะครับ ต้องรอกันดูในปี 2015 นี้เลยครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ G-Things ในสัปดาห์นี้ค่ะ จะเจอกันได้ใหม่อีกที่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ยูกิต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ อุ้งอุ้ง